สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินนิวเดลีประเทศอินเดียครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูรถประเทศอินเดียกันว่าประเทศอินเดียเขาใช้รถอะไรกันบ้าง เพราะทริปนี้เรามาอินเดียกันจ้า โอ้ยาว
เฮ้ยอยากลองนั่งรถเมล์ดูไหม
เหมือนรถนำเข้าอ่ะใช่ป่ะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยใช่ใช่รถเหมือนแมรี่ รถขยะที่อินเดียครับ ไม่ต้องใช้คนเก็บ ไปเดี๋ยวไปดูกันครับว่าประเทศนี้เขาใช้รถอะไรบ้าง แล้วก็ทริปนี้จะสนุกขนาดไหน ตอนนี้ต้องรีบไปอินเข้าก่อน ไม่รู้จะเข้าได้ป่ะ
อย่าเศร้าดิ ถ่ายงานอะ energy อย่าเศร้า
เฮ้ย ไม่ได้
เศร้าตลอด ถ่ายเศร้าไป
อ้าวธรรมดา เอเนจีมาเต็ม
sorry sorry
โอ้โหรีบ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  รถคันแรกที่เราเจอคือรถอะไร
เมืองเมืองอะไรนะ
นิวเดลีไง อินเดีย
นิว
ใช่
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์
รถวีลแชร์ที่ที่อินเดีย สีม่วงจ๋ามาเลย ตอนแรกรอพี่ติดติดต่อมออยู่ไง เฮ้ยเราหยอดโค้กลองหยอดโค้กกินไปยังอยากรู้ว่าโค้กที่นี่รสชาติเหมือนบ้านเราป่ะก็นี่ไง
หยอดที่ซัว
อยากลองกินอ่ะ
นี่นี่เอาผู้จัดการนี่กี่หยอดนี่
นิ้งนิ้ง
ครับหยอดนี่
หยอดดิ
หยอดอะไร
น้ำ
น้ำเขาอยากจะกินน้ำ สแกนเอาดิ
เฮ้ยนี่ไง นี่ไง
สแกนจ่ายดิ
เออ
พี่กินอะไร อันนี้เหรอ เอออาจูค่ะ
หยอดได้ไหมหรอร้อยหนึ่งนะมีทอน
ร้อยรูปี
ร้อยรูปี นี่ไง ช่องบอกเอาตังค์กันได้บัตรนี่อะไร
นี่สแกนเอาโทรศัพท์อะสแกนจ่ายแอปธนาคารธรรมดา
ได้เหรอ ของบ้านเราไม่ได้
ได้ นี่มัน คิว อาร์ code จ่ายตังค์
อ่ะ
คนเลย
พอคุยเรื่องเงินไม่มีใครคุยเลย
คุณคุณทำคอนเทนต์อย่างนี้ไม่ได้อะมันช็อตอะ
สแกนสแกนให้หน่อย
ไป
ทำไมอ่ะ
สแกนให้หน่อย
สแกนทำไมอ่ะ
ก็สแกนดูนี่ว่ามันเป็นอะไร
สแกนแล้วได้อะไรอ่ะ
ก็เงินเงินเงินออกจากบัญชีหมดเลยอะ
หนึ่งร้อยได้ไง ร้อยรูปีนี่ไง
เฮ้ย คุณจะได้เงินหนึ่งล้านรูปีแล้วพี่
ใช่
มีคนอยากกินน้ำแต่ไม่มีตังค์ซื้อไงเนี่ยรอสแกนอยู่
ตังมี เนี่ย นี่มันหยอดตังมา
ใช่แคชเชียร์
เดี๋ยวร้อยรูปี
ก็ห้าสิบบาทนะ
เจ๊แม่ราคาเท่าสุวรรณภูมิเลย
เอ้าก็สนามบิน
แต่มันคือมันไม่ใช่เป๊ปซี่แล้ว มันคือทำอัพนะ
โค้กไงเรากินก็มีโค้กไง
เฮ้ยมีโค้ต้องทอมมี่รีเจนเนี่ย
เออ
นี่เราไม่มี
มีเฟนต้า
พวกนี้เราจ่ายไม่ได้หรอกเราต้องจ่ายผ่านอเมซอนจ่ายผ่านพวกนี้
อ๋อแอปของเขา
นี่ไงจี พี ไง Google นะฮะ
ก็เราไม่มีไง เราไม่มี
บัญชีเราผูกกับ จี พี อ่ะไม่เคยเติมเงินเกมเหรอ
อืม
อ๋อ ตายแล้ว
ไม่ได้กิน
ไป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 
อดแดกสิมึง
นี่ครับ รถแท็กซี่สนามบินนะครับ โตโยต้าอัลติส ไป นี่ไกด์เดี๋ยวเราจะเดินทางกัน โดย รถไฟเดี๋ยวเดินทางกันโดยรถไฟ ไป hotel ไปโรงแรม
ข้ามถนนที่เราข้ามเลย
นะครับ
ไม่ต้องสนใจรถ
บีบ เขาบีบแตรทักเราเขารู้จักเราอ่ะ เขารู้จักเรา และนี่ก็คือ บรรยากาศ ครั้งแรกที่เราได้สูดอากาศแบบเต็มปอดนะครับ ที่อินเดีย
นี่มันแท็กซี่หมอชิดเลยนะ
โอ้โห
นะอย่างกับแท็กซี่หมอชิดเลยอย่างเงี้ย
กรุงนิวเดลี นี่ครับซื้อตั๋วรถไฟณสถานที่รถไฟ
ทำไมลุงเขาไม่ให้เรากด
เราอยู่ที่นี้สองชั่วโมงได้ครับนอนได้ครับ นอนได้เลย
อยู่ได้สองชั่วโมงเหรอ
ใช่ครับไม่ให้เวลาเยอะก็สองชั่วโมงนะ
อ๋อ
ให้อยู่ได้แค่สองชั่วโมง
อ๋อซื้อแล้วอยู่ได้แค่สองชั่วโมงถ้าเกิดเขาเขาจับแล้วไม่มีตั๋วนี่คือไม่ได้ ไปซื้อตั๋วแล้วอยู่ได้แค่สองชั่วโมงครับถ้าไม่มีตั๋วต่อเขาจับ นี่เขาจะมีคนคอยกดตั๋วให้เรา ไปกันต่อครับสถานีรถไฟนะเดี๋ยวไปดูโรงแรมกัน นี่ครับ รางรถไฟที่อินเดีย กว้างกว่าของไทยอีกโอ้โหรถไฟก็ใหญ่กว่า นี่ขนาดรถไฟใหญ่นะยังไม่พอนั่งเลย
รถไฟใหญ่รถไฟมาตามตามมารถไฟ
เมตรเมตร น่าจะกว้างประมาณเมตรห้าสิบ เมตรยี่สิบขึ้นอ่ะ อืม ดูดิแต่ละคันเท่ๆทั้งนั้นเลย นี่ฮะโอ้โห รถไฟ โอ้โหแหล่งถึงแล้วครับ
สนุกสนุก
อันนี้ถึงแน่นอน โอ้โห อือหือ
โอ้
เดินเลยไอ้หนู ไอ้หนูเดินเลยไอ้หนู
<laughs> มันมาโอ เฮ้ยหลบรถหลบรถหลบรถ โอ้ยเสียง โอ้โห ไม่ได้หยุดปีนปานปีนปาน <laughs> โอ้โหแล้วแล้วเราก็มาถึงกันได้ครับมันมากเลยบอกเลยโอ้โหเสียงไปไปไปวันนี้ได้ดูรถอินเดียเอาบรรยากาศไปชมกัน วันนี้เป็นบรรยากาศวันแรกนะที่มาเดิน เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันมีรถรุ่นอะไรบ้างถ้าเราเห็นเราจะถ่ายให้ดู ของที่อินเดีย เดี๋ยวดูก่อนต่อไปครับเดี๋ยวเราจะนั่งรถลิกชอไปเที่ยวกันในเมืองต่อ ภารกิจของ ozrealman ยังไม่จบ นี่คือรถลิกชอนะครับ นี่ครับจะวิ่งมากมายในประเทศอินเดีย
ต่อ
ใช
นี่นะ
่
ตามคันหลังไป
ไปไหนก็ไม่รู้
อ่า
รู้ไหมไปไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ เราอยู่กันบนรถรถอะไรครับรถกระป๋อง
โอเค
ลิชอลิชอ
อาจจะเป็นปลากระป๋องไงเนี่ย
นี่คือลิกชอนะครับ
นั่งกลางด้วยนิงกี้นี่ฮะ
กูเชื่อกูเชื่อแล้วว่าทำไมเขาไปกันสามคนกำลังพอดี
โอ้โห
แล้วไงเรานั่งสามคนว่าลิชอเหมือนลงใต้อะ
ได้ นี่ฮะ รถลิกชอ
กำลังดี
ท้าแข่งเหรอ เฮ้ยคันนู้นไปสี่คน
What What your name sir? What your name?
ไม่ ไม่กล้ายื่นแขนออกไปเลยอะกลัวแขนขาดเพราะเขาเบียดตลอดเวลา นี่ฮะ รถที่ประเทศอินเดียเยอะที่สุดก็คือซูซูกิ รองลงมาก็เป็น โอ้โหมีทุกรุ่นเหมือนบ้านเราเลยว่ะรถอะ เนี่ยซูซูกิ
กันชนนี่ทุกคัน
นี่เอกลักษณ์ของรถที่นี่ครับ ต้องมีรอยถลอกทุกคันเลย แม้กระทั่งลิกชอเองเห็นแต่ละคันไหมดูนี่นะเอา <laughs> คือเอกลักษณ์ต้องถลอกต้องบุบต้องแถลง ดูครับ รถเมล์ที่นี่เหมือนรถ อเมริกัน นี่มอไซค์
เขาขับรถไม่มีเลนนะ
นี่นี่เนี่ยเหมือนรถอเมริกันเลย
มีช่องไปปั๊บเลยอ่ะ
โอ้ยาว
แล้วอยากลองนั่งรถเมล์ดูไหม
เหมือนรถนำเข้าอ่ะใช่ป่ะเป็นรถที่แบบเหมือนรถเหมือนรถโซนยุโรปอะยิ้ม
ตึ๊บ พุดแก้ว
มะนาวใส่มาซาล่า
เออเบิดเลยเบิดเลย ดูพี่สำราญจะกินของซาร่าโชว์ครับ
ชิมดิพี่มรานเป็นไงเฮ้ยเหมือนยาเขียวเลยอ่ะ ไหนขออีกทีพี่มรานขอหน่อยเป็นไงมั่ง ถ้ามันข้นๆแล้วเป็นไงมั่ง
तुम कहाँ से दे रहा भाई?
เหรอ
बीस रुपए गिलास दुनिया दे रही है, तुम पचास रुपए कहाँ से लगा रहा है? हाँ, बीस रुपए का यहीं मैं पीता हूँ यार। हाँ हाँ।
อืม อร่อย
ตอนนั้น
อ่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย ใช่เลยแบบแมรี่ ขับรถได้มันมากคันนี้มันสุดแล้วที่นั่งมา นั่ง
โอ
นั่งเวลา
ผ้มให้เจสัน
อ๋อเจสันขับดีเจสันขับนิ่มแต่คันนี้ขับมันไงไปเดี๋ยวไปหาดูอะไรแปลกๆอีกจะบอกอะไรริชอร์โคตรมัน
น่าจะหลับเร็วนะครับคืนนี้
รถขยะที่อินเดียครับ ไม่ต้องใช้คนเก็บนี่ มีไฮดรอลิกยกถัง นี่ไง ถังยังคาไปอยู่เลย
ไฟอะไร
ปั๊มน้ำมันครับที่นิวเดลี โอ้โหนี่ปั๊มน้ำมัน นี่ไง ริมริมอยู่เนี่ยเป็นไง มีหัวจ่ายอยู่สี่หัว
ตอนนี้ก็ปั๊มเหรอ
เนี่ยปั๊ม
กูไม่สังเกตเลย
<laughs> ขับผ่านหมดอ่ะ
เออกูเลยหมดแหละ
ดูดิเนี่ยมีหัวจ่ายอยู่หนึ่งสอง
สีปั๊มเดียวกันโก้เลยนะ
สามสี่ ไม่รู้ปั๊มอะไรของอินเดียเนี่ย
นิโก้ตากลมสียาวขาข้าวโพดตาตองโคนโก้
เป็นไงฮะปั๊มน้ำมันอยู่ริมถนนแบบไม่ต้องเลี้ยวเข้าไปให้มันเรื่องมากเลยแค่โยกพวงอะไรนิดเดียวถึงเติมมันได้
ปวดสุด่
นี
โคตรมันเลยว่ะ
มันอะอดใจไม่ไหว
แต่แต่ถ้าเกิดเป็นคนเมารถง่ายเสร็จ
โอ้โหนี่ไง โอ้โห โอ้โหบีบ โอ้โหเป็นไง เสียงยิ่งเข้าเมืองยิ่งดังเว้ย
นี่มันแหลก
ยิ่งเข้าเมืองยิ่งดังครับ เฮ้ยแต่รถเมล์ก็น่านั่งนะยิ้มแต่รถเมล์น่านั่งนะ
แล้วแต่แล้วแต่ฉับ
ๆปาดกันเองละ
โอ้โหเอาแล้ว
รถแข่งแมรี่
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหนี่เปิดโหมด fast
มันอยู่ที่ฝีมือ
โอ้โห
ออกโหมด fast ครับ
โอ้โหนิวเดลี
Day two.
เช้าวันที่สองของการอยู่ นิวเดลีครับโอ้โหเป็นไง เป็นไงหลบจะไม่ทันนะไม่มละ โอ้แม่งทิ้งโค้งก็มาหากูเลยนี่วันที่สองครับของการอยู่นิวเดลีครับประเทศอินเดียโอ้ตำรวจตำรวจเต็มไปหมดเลยวันนี้ โอ้โห วันนี้ไม่รู้เขามีอะไรกันนะฮะ คนเพียบเลย คนเยอะมาก ตำรวจเยอะมาก
เกิดเหตุหรือมีงานวะ
ไม่รู้รถลาดูรถดูรถ
เป็นดาราไอ้เป็นเหมือนแบบ
พ็อปพ็อปเป็นพ็อป
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ตอนเช้าไปกินมาอุ้ยเป็นอะไรอะอยู่ที่นี่
อ๋อเป็นพ็อป
แล้วก็ตำรวจ ไปไหน
อ่า
เขาบอกโอ้โดนโดนครัวไม่ต้องครัวเลยนะนี่ไม่ใช่จริงนะเออโอเค
อ๋อ อ๋อเหมือนถ่ายละครใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค
เดินเข้าฉากวัวทั่วดิ
เอ้าได้นี่เราอ่ะเฮ้ยเอาไหมเอาไหม
หนังอินเดียชอบจังเลยพี่อ่ะ
เดิน เดินวนอยู่สี่ห้ารอบ ไปกันต่อ
ตกลงไม่ใช่รถทัวร์
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไอไอสีส้มๆรถปั่นไฟเหรอ
แล้วรถปั่นไฟ
ไอ้เหี้ยเขามาถ่ายหนังอะไรแถวที่พักเนี่ย
ไปกันต่อครับ ความวุ่นวายฮะ นะเออ no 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 โอเค
อะไรนะครับ
โอเค เออ เหมือนไหมเหมือนเหมือนไหม
แต่งตัวเหมือนกันเลย
เออ
มาจากหมู่บ้านเดียวกัน
เฮ้ยเหมือนลุงด้วย เฮ้ยวันนี้กูแต่งตัวเหมือนเขาขับริชอ เกิดปัญหาแล้วฮะ ตอนนี้
ริกชอสองคันได้เกิดอ่า
ลิงชอสองคัน
หลง
ถูกพัดพรากออกจากกัน
เราดิวงานเราดิวงานไม่ตรงกัน
ดิวไม่ขาดดิวไม่ขาด
อยู่ๆลุงลุงสมลุงสมเกียรติก็ถามว่า
เหรอ
อีกคันหนึ่งเขาจะไปไหนนะ
อ๋อเหรอ
ซึ่งเราดิวไว้ที่โอเดลีตอนนี้เราตามหาอีกคันหนึ่งอยู่
ไปไปไปไหนอะไปไหนอะลุงสมเกียรติพากูหลงไปอีกทางนึง เออเขาถามว่า location location ผมว่าไม่รู้ จริงจริงจริง ส่ง location
ลุงพาหลงโอ้ยรถเมล์โอ้โหมีเรื่องมีเรื่อง
ขาดแน่ขาดแน่
โอ้โห ถ้าเป็นเมืองไทยบีบอย่างเงี้ย จริง
ลงมาต่อยกันแล้ว
ลงมาต่อยแล้วลงมายิงแล้ว
ต่อยกันยับแล้ว
แล้วลงไป เจที่มาเลยแก อ่ะ อ่ะ อาจารย์เกที่มาเลยไป
ว่าข้างหลัง
ทำคออย่างนี้แล้วชัดเจน
อ่า ไปอยากนั่งงึกๆใช่ไหม
ชัดคออย่างนี้แล้วชัดเจน
อ๋อใส่หัวใช่ไหม
โอเค
เอาละ
โอเคนี่เก่งเลยเก่งเลย
รู้แล้วรู้แล้วแล้วลงไปลืมเอาโทรศัพท์ไปนะมึงอ่ะ เอาโทรศัพท์ให้ลุงสมชายดูทาง
ลุงบอกว่า slow calm down คุณใจได้
อ่า สบา ย
Let's go U turn
ไปเลยครับคุณลุงสมเกียรติ
สบาย
ร้อนไม่หาย
กลับรถกลับรถด้วยเนี่ยกลับรถด้วยเนี่ยดูทรงแล้ว
ยูเทิร์นยูเทิร์น มันมันให้ไปเข้าหน้าแต่ว่ามันเลยมาเมื่อกี้
อ๋อมันใกล้กว่าอ่าเป็นไง
ก็ง่ายอยู่แหละแต่มันบ้านในซอยนั่น
อ๋อนี่ไง
ฮัลโหล
เย้ เจอแล้ว
ฮัลโหลลุง
โอ้โห ผมเกือบไม่ได้เจอพวกคุณแล้วอ่ะ
เหมือนเหมือนเขาไล่ไล่อะไรพี่สำราญวะ มาทำปั่นไง
ความวุ่นวายในโอเดลีครับ โอ้โหนี่ สายฟงสายไฟอันนี้คืออะไรอ่ะ ต้องเป็นผักที่เขากินได้แน่ๆเลย มะเฟือง มะละกอนี่ครับความวุ่นวายในโอเดลีโอ้สายฟงสายไฟ เฮ้ยแต่ที่นี่เขามีทั้งรถไฟฟ้าทั้งรถมอเตอร์ไซค์เลยนะเขามีรถไฟฟ้าด้วยนะเออนี่ซูซูกิ เนี่ยหน้าเหมือนฮอนด้าลีดบ้านเรา เนี่ยฮอนด้า อืม นี่ฮะ ทำไมเหรอ
เนี่ยมันชื่อ Honda Activa
เหรออ๋อไอที่ว่าบ้านเราไม่มีขายแต่หน้าตามันคล้ายลีดบ้านเรามากเลยนะ
ทรงข้างหน้าเลยเหมือนกัน
ไม่แล้วคนใช้เยอะด้วยนะดูดิ เนี่ย โอ้โหแต่สภาพรถแต่ละคัน นี่ร้านขายรองเท้าฮะ โอ้นี่เฮ้ยสามล้อเขาก็ไม่ได้เป็นลิงชอนะเขาเป็นสามล้อแบบนี้เนี่ยไฟฟ้า
ชาร์จที่ไหนวะ
ไฟฟ้าเออแต่ไม่รู้ชาร์จที่ไหน
บ้านก็ได้มั้ง ทำธุรกิจที่นี่ก็ทำง่ายมากเลยนะ
ทำไมเหรอ
อยากจะขายอะไรมันก็นั่งเลยเดี๋ยวเขาคนก็มาซื้อเองแหละ
เออเนี่ยมึงมีโต๊ะมีอะไรว่างๆมึงก็วางๆไป
อยู่ที่ไอเดียคนเลยว่าอยากจะขายอะไรอยากจะทำ
แต่ไม่มี แต่ไม่ค่อยเห็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะ
ยังไม่เจอเลย
เออร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ร้านซ่อมรถยนต์อะร้านซ่อมรถยนต์ยังพอเห็นบ้างแต่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ไม่เจอเลย เดี๋ยวไปหาร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์กัน
เอ่อร้านถ่ายรูป ถ่ายรูปกับคนไทย
เจอยัง เจอยัง
เดี๋ยวผมจะเปิด
อ๋อ
ถ่ายรูปกับคนไทย
แต่ที่เห็นอีกอย่างอะไรวะ รถยนต์ที่เนี่ยไม่ติดฟิล์มเลย ไม่รู้ว่ากฎหมายเขามั้งรถยนต์ไม่มีติดฟิล์มเลย
ไม่เปิดแอร์แล้ว
ไม่เปิดแอร์ด้วย ไปดูว่าจะไปเจออะไรอีก ทำไมอ่ะ
สายคันพี่หน่องอ่ะ
ทำไมเอ้ย
ดูดิ
ดู
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
กูไม่น่ามาเจอมึงเลยว่ะ
ไอ้ใครข้างหลัง โอ้โห
ปั่นเด้าเลยปั่นเด้าเลย
เฮ้ย ไอ้คันไอ้หน่องคนปั่นหน้าตึงมากอ่ะ
ปั่นเด้าเลย
คุยไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวหมดแรง
เออ ปั่นเด้าเลยอ่ะโอ้
นี่ฮะเปลี่ยนจากลิชอมานั่ง สามล้อฟานโอ้
ไม่มีแต่ไม่มีแต่ไม่มีแต่
โอ้ยอยู่ในโซนสามล้อเราก็ต้องใช้สามล้อใช่ไหม โอ้บีบแต่ไล่แล้วบีบแต่ไล่ บอกอะไรให้ป่ะสามล้ออันนี้มันคว่ำง่ายนะ จริงๆอ่ะ
แล้วสเตอร์สเตอร์เขาก็ไม่ทดนะเว้ย
โอ้ปั่นสเตอร์ใหญ่ นี่เราถึงแล้วครับทุกคน ไปเดี๋ยวถาม
ฮามัด
อ๋อ ขึ้นไปข้างบน มาอินเดียทั้งทีจะไม่เดินเชียงกงได้ยังไงเดี๋ยวไปดูอะไหล่รถหน่อย นี่ เชียงกงมือสองครับล้อแม็ก ยางเปอร์เซ็นต์
นี่ก็ไปเปลี่ยนล้อกันตรงนี้
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ไม่ได้เปลี่ยนครับนี่ขายเฉย
ฮะ เขาทำอะไร อ๋อ
เอาแล้วเขาเอาล้อไปติดทำไมอ่ะมันไม่ใช่ล้อมอเตอร์ไซค์เนี่ย เอาไปที่บ้านเขา
กลับบ้าน นี่ร้านขายยางขายฝาครอบ ขายล้อ นี่ครับเชียงกงที่อินเดีย นี่ เฮ้ยมาที่นี่ก็เหมือนเมืองไทยไหมคล้ายๆ
เออก็เหมือนเชียงกงบางนา
ไป
เฟี้ยเลย
ฝากระโปรง ห้าพันแปดร้อย รูปี ประมาณ สองพันห้าร้อย เครื่องยนต์ครับ
ตัว
ร้านอาหารกับร้านเชียงกงอยู่ติดกัน
ดูดิเขาตีอะไรครับ
อันนี้เขาล้างทำความสะอาด
โอ้
เฮ้ยเครื่อง วี ด้วยนี่
เออ
เครื่อง วี หก
อะไรก็ไม่รู้
เครื่องเบนซินเทอร์โบด้วย
จี พี อาร์ ถึงอินเดียเหรอแค่นี้เหรอ
เหรอเครื่องยนต์ก็มีขายนะฮะนี่หม้อน้ำ
นี่ร้านนี่ร้าน
แต่พัดลม
อุปกรณ์แอร์เว้ยอุปกรณ์แอร์พัดลม
อ่าอันนี้อันนี้ร้านร้าน blower ทั้งหมดเลย คล้ายๆบ้านเราแต่สภาพไม่เหมือนบ้านเรานี่
ร้านนี้แหละดังสุดแต่
อันนี้คือสิ่งสำคัญร้านดังในย่านนี้
ซื้อซื้อดิซื้อ
ร้านดังเนี้ยที่ร้านเฮ้ยซื้อแต่อินเดีย
นี่ซ่อมด้วยนะนี่ซ่อมด้วยนะ
รู้ยังว่าตายที่ต้องโง่ทุกคัน
แต่โมซื้อแต่อินเดียติดรถบ้านเราไหม
ซื้อดิ
หอยโข่งคู่อะไรหอยโข่ง
แต่เนี่ย
ต้องโหลดกระเป๋าไปอีก
ระวัง
นี่
เฮ้ยเสียงเพราะ
เฮ้ยดังดีว่ะ ดังดีคู่เท่าไหร่
เฮ้ย
เห็นนะ สอง two hundred
สองร้อย
ร้อยกว่าบาทถูก
ใช่เหรอ
เฮ้ย
มาก
สองร้อยเอง
ถูก
ไม่ สองพันโอเคไหม
อ๋อสองพัน
สองพัน
อ๋อ
เอาล้อเล่นสองร้อย
สอง
นี่สองร้อยเหรอ
สองร้อยรูปี
อ่า รูปี
สองร้อยปีถูกอัน
เฮ้ยซื้อไปดิพี่ชาติ
ร้อยเดียวเอง
นี้ซื้อซื้อ
एक बार और बजाइए।
จริงๆไม่ถึงร้อยได้ประมาณเก้าสิบกว่าบาท
เหรอ
อืม
ถูกอันนี้ซื้อได้
हाँ वही
โอ้
โคตรดีอ่ะ
very good ซื้อแอร์ซื้อซื้อซื้อเอาเอา
เสียงโคตรดีอ่ะ สิบสองโวลต์
เอาคู่หนึ่ง
อ่าจ่ายไปสองร้อยรูปี
เท่าไหร่สองร้อย
สองร้อยนี่ซื้อซะ
ฮะ
ซื้อซะ
ยังไงซื้อแต่อินเดีย
ช่างช่าง
มาทั้งทีซื้อของแท้
เฮ้ยดูตังตังอยู่
สองร้อยรูปีครับ
นี่ใส่ถุงให้ด้วย
एक का है या दोनों का है?
เฮ้ยเอาด้วยด้วยเอาด้วย
สองร้อยเท่ากับหนึ่งร้อยบาท
มีไหม
ไกด์อินเดียก็ไม่เชื่อเหมือนกันครับมันตกใจเหมือนกันสองร้อยนี่เสือที่ร้านนะ
ไม่ได้
อ๋อ
สี่ร้อยห้าสิบ
ไม่ได้
ใช่
กินเดียวนี่
เอาไอ้คู่หนึ่ง
เอ้ย
แน่
เจ้า เสียงดังมากเลย
เมื่อกี้นึกว่าใครบีบแต่
เออเสียงดังมากเลย
เนี่ยเนี่ย
ลุงอายุเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
แล้วก็เขาบอกทำงานนานแล้วครับนี่ทำงานเขาทั้งหมดทั้งหมดเป็น repair แล้วก็ขายครับ
อื
นี่ซื้อที่ตลาดมือสองแล้วก็เขาเป็น
ม ซ่อม
มาโม
modify
นี่ไง
modify
ทำเอง
นี่นี่วิธีซ่อมแต่นี่นี่ นี่ครับลุงนั่งรื้ออย่างนี้เลย
ลุงซ่อมแต่อยู่
ซ่อมแต่
ลุงส้มเหรอ
ซ่อมนี่ซ่อมมีผ้าใบ
ลุง
โอ้พูด นี่
ถูกมากนะ
บีบได้ไหมอันนี้ลองได้ไหมลองได้ไหม
ลองได้สิ
นี
โอ้ยดัง่นี้ดังนี้ อุ้ยอุ้ยดังนี้ได้แต่คนละอันแล้วครับเฮ้ยเอาขึ้นเครื่องไม่โดนตรวจใช่ไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ใช่
ราคานี้เมืองไทยซื้อไม่ได้นะ
สองร้อยซื้อไม่ได้หรอก
ดวงเนี่ยเสียงเดียวกันเลย ไปครับ ไป
ได้ของแล้วไป
เราได้ของแล้วไง
ได้แต่นะครับ
เราได้ได้แต่คู่นึงอะ
กลับโรงแรมได้วันนี้มาอินเดียไม่ผิดหวังจริง
เสียงดังจริงว่ะ
ได้ไหม พี่ร้านทนไม่ไหวยังซื้อคู่อ่ะ
เออจริงเฮ้ยเสียงแม่งได้อ่ะ
โอเค
มันเสียงดีกว่าแต่รถบ้านเราเยอะเลยอ่ะ
นี่ แตงกวามาซาลาของแท้ ชิ้นเท่าไหร่ครับ
เอาอีกอีกก้อนเดียวเลยโอ้โห
กี่รูปี
นี่แหละที่เขาบอกขายดี
ถามว่าขออีกหน่อยเพราะว่ามีเจ็ดพูดก็อยากได้เจ็ดใบ
ขายดิบขายดี
อ่า
โอเค thank you
ชิม
เท่าไหร่เท่าไหร่
ชิ้นเล็ก ยี่สิบรูปี
ยี่สิบรูปี
สิบบาท
สิบบาท มามาเดี๋ยวลองชิมไหนๆก็มาแล้ว original เป็นไงเยียว เยียวเป็นไง
ใช่ไหมเหมือนพริกเกลือป่ะ
อือหือ
เออ
เพราะว่าพริกเกลือที่เนี้ยมันเค็ม
อร่อยกว่าที่ยิ้มทำเยอะ
กินเดียวกัน นี่คือกิจกรรมยามว่างที่อินเดีย
<laughs> เพลินไหม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูช่วงหลังนะเดี๋ยวดูช่วงตรงหลังนะ
อ่า อ่าอ่า อ่า ฮ่านี่เป็นไง
ให้กูรู้นะว่าใครทำกู
โอ้ อาหารอินเดียมื้อที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ครับวันนี้ โอ้โห มีผักมีน้ำซุปมีปลามีหอมมีข้าวเมนูนี้เขาเรียกอะไรวะ
คารี่
Fish อะไรทาลีทาลี fish rice ทาลีทาลี
ฟิตไลท์ทะเล
ทาลี ทาลีทาลี
มึงทำหน้าอย่างนี้เหมือนคนอินเดียเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะมา น้ำซุปครับ เหมือนเดิม
เหมือนเมื่อวาน
เหมือนเป๊ะ ปลาเป็นตอนๆเลย อาหารร้อนมากนะอาหารอินเดีย
อันนี้อร่อยกว่าเมื่อวานเยอะเลยอะ
จริงๆแล้วเขาต้องกินมือนะแต่กินมือแล้วมันทำไมนะเยลเมื่อวานอ่ะ
แสบมือมากเลย
อืม อืม หอม อืม อืมสดชื่น มัน สดชื่นน้ำซุป กินได้
พารา
นี่ครับ
พาราได
ว้า แสงสีเสียงตอนกลางคืน
เดียนี่เหมือนเดิม
ที่อินเดีย นี่
ตรงนี้อารมณ์เหมือนถนนข้าวสารไหม
ใช่ไหมใช่ไหมถนนอะไรไม่รู้ครับแต่มีแสงสีเสียงมีไฟวอบแวบไปหมด มีของขายข้างทางทั่วไป เฮ้ยเหมือนที่เชียงใหม่ถนนคนเดินอะ นี่ เป็นไงดูแสงสีเสียง โอ้โหดูดิ มีร้านตุ๊กตาด้วย
กูรู้แล้วว่าสไตล์การแป้นเด็กนาฬิกาเนี่ยมันไม่ได้กำเนิดที่ไทย
ร้านขายยา กำเนิดที่นี่
กำเนิดที่นี่
นี่ครับ ไม่ธรรมดาจริง ร้านขายตุ๊กตา โอ้โห ถนนคนเดินที่อินเดีย ไม่สุด
ไม่รู้อ่ะเมื่อวาน
Day three.
อันที่จริงแล้วมันก็
นี่ฮะ
เหมือนกับเราอยู่บ้านแล้วเรามาเที่ยวตลาดสามพรานแหละ
ตลาดของชม
ระยะทาง ความใหญ่แค่สมภพด้วยเสีย
คนเยอะจริงตลาดโจร นี่ฮะ เครื่องคั้นน้ำอ้อยอินเดีย ร้านขายน้ำอ้อย เป็นไง
เฮ้ยแต่ตัวปั่นในวงนั้นมันใหญ่ดีว่ะ
วงสวิงใหญ่ นี่เป็นไงโอ้โหคนเข้าแถว คนเข้าแถวเลย คนเข้าแถวกินกันเลยครับแล้วก็อินเดีย
แล้วมันจะเดินก็เป็นเดินก็เป็นนั่นเดินไม่ได้หรอก
ใช่มันเยอะเป็นแถวเลย ไปครับทุกคนวันนี้เราจะไปลุยกันที่ตลาดโจร หรือตลาดหรือตลาดชอมา ชอมาชา เป็นตลาดชอมาชาหรือว่าตลาดโจรเดี๋ยวเข้าไปดูว่าข้างในจะมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ แต่ ต้องเก็บเรื่องทรัพย์สินให้ดีนะ ของมีค่ากล้องโทรศัพท์กระเป๋าตังค์พาสปอร์ตนี่สำคัญมากชื่อก็บอกอยู่ละ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูว่าแก๊ง ozrealman จะได้อะไรกันบ้างนะครับทีมงานเรา ขนาบ บรรยากาศเริ่มหนาแน่นครับทุกคนตอนนี้ มีคนเดินตามเรามาด้วยต้องระวังกางเกงให้เลย
เดินตามเราแล้วเราก็เดินตามเขา
โทรศัพท์อยู่ในกางเกง เราต้องจับไว้
ตามเรามันก็มีที่ไป
แล้วก็ กระเป๋าสกระเป๋า กระเป๋าสตังค์
ขายถุงด้วยว่ะ
ที่เขาเรียกตลาดโจรเพราะว่ามีกี่กระเป๋ามีขโมยของกล้องต้องถือให้แน่นเลยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ใครเป็นใครนะทุกคน อยู่ตลาดแห่งนี้ ไปเดี๋ยวดูกันต่อมีอะไรเดี๋ยวถ่ายดูครับ เครื่องมือ นี่โซนเครื่องมือช่าง
มีกระดาษทรายด้วยป่ะ
โอ้ยลูกขัดใบกระดาษทรายใบหินเจีย
กระดาษทรายเป็นแผ่นเลย
ลูกขัด นี่ดอกตาบ สว่าน นี่เครื่องมือไอ้นี่มันโซนไอ้นี่กันนี่ เยี่ยม
อันนี้โซนช่าง
ไม่มีอะไร
ซื้อหัวจับกลับบ้านไปหน่อยได้ไหม
กิโลนะ
เราจะเดินทางกลับวันนี้โอ้โห วันสุดท้ายแล้วครับที่เราจะเดินทางกลับวันนี้ครับทุกคนวุ่นวายมาก เราอยู่กันในโซนตลาด
มองมองตึงสรังตรงไหน
<laughs> พูดขู่เลยเหรอ
ไรกิโซปอริสปริดาฮาเด
มึงพูดเหี้ยอะไรกูไม่รู้เรื่อง
แค่หูเงี้ยเหรอ
เออเซอร์
โอ้โห
เซอร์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 
โอ้ยไอ้เหี้ยตามมาแต่วันแรกยังวันสุดท้ายเลย
little sir little little sir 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 little little
โอ้ย
ฟังให้ดีอย่าวุ่นวายกับชีวิตกู
little sir
ไอ้เหี้ยต้องเดินปิดหูอย่างนี้ตลอดเวลา
ป่วน ป่วนคนไทย ครับ
Welcome to India, sir.
อ่า
Welcome to India.
โอเค
Yeah, แค่หู sir แค่หูแค่หู sir แค่หูแค่หู
ไอสัตว์แปลไทยเสร็จเลย พี่หน่องมันอยู่สามวันมันเหมือนสุดๆแล้ว
ดูดิ
วันนี้ถนนถนน relax หมดเลยนะ
ใช่วันนี้รีแลกซ์มากจะกลับแล้วกลับแล้วนะครับทุกคนวันนี้วันสุดท้ายแล้วเราจะเดินทางกลับประเทศไทยแล้ว ตอนนี้ก็เดินไปที่ โอ้ no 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 นาฮีนาฮีนาฮี พูดได้แล้ว พูดได้แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาอ่ หกโมงของที่หกโมงที่อินเดียครับ เราจะกลับไปที่ สถานีรถไฟ ใต้ดินแล้วก็จะไป จะไปจะไป จะไปที่สนามบินครับ ตอนนี้โอ้ยเป็นไงบอกแล้วว่าโคตรมัน จะเดินทางไปที่สนามบินกันใช้เวลาอีกสี่สิบนาทีโอ้เป็นไงความวุ่นวายโคตรมันยันวินาทีสุดท้ายจริงเวลาหกโมงเย็นนะ ตอนนี้ไปที่สถานีรถไฟกันครับเพื่อที่จะซื้อตั๋วเดินข้ามไป สถานีรถไฟใต้ดินงงไหมงงเลยสิ ประสบการณ์ใหม่ๆ สุดยอด